สวัสดีครับครับผมชานนท์นะครับผู้การฟาร์มวันนี้เราอยู่ที่สยามยนต์ฟาร์มนะครับก็จากEP ที่แล้วเนาะเราเอารถ TRACTOR รุ่น B เข้ามากำจัดวัชพืชนะครับแล้วก็พรวนหญ้าใส่ปุ๋ยในร่องนะครับก็วันนี้เราจะมาดูการเจริญเติบโตของต้นมันเรานะครับซึ่งแปลงสยามยนต์ฟาร์มเราเนี่ยเราปลูกร่องมันไว้ทั้งหมด4แบบนะครับมีตั้งแต่ร่องเมตร20เมตร40เมตร60แล้วก็เมตร80นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะพามาดูทั้งความสมบูรณ์ของต้นนะครับแล้วก็พามาดูหัวมันนะครับว่าเอ๊ะตอนนี้อายุมันเนี่ยได้9เดือนแล้วนะครับว่าผลผลิตเป็นยังไงบ้างนะครับก็ที่แปลงใช้เป็นพันธุ์เกษตรศาสตร์72นะครับของสายพันธุ์ที่อาจารย์สกล คิดค้นพันธุ์ขึ้นมานะครับโอเคครับก็ที่เราเห็นอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับก็เป็น ร่องขนาดเมตร20นะครับอันนี้ก็คือเป็นการปลูกแบบเกษตรกร ถ้าเข้ามาดูใกล้ๆนะครับนี่ จะเห็น ต้นค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วก็สมบูรณ์มากนี่ครับความสูงก็จะอยู่ประมาณสัก2เมตร80ถึง3เมตร20นะครับ ก็เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในเลยนะครับว่า ร่องเมตร20นะครับหัวมันเป็นยังไงบ้าง นี่ครับ ก็ อันนี้ลองสุ่มคุยหัวดูนะครับ อันนี้เป็นร่องเมตร20เซนนะครับ นี่ครับก็ หัวมันค่อนข้าง สมบูรณ์นะครับ นี่ครับค่อนข้าง หัวใหญ่พอสมควรนะครับ นี่ครับมีหัวรอบเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับร่องเมตร20ครับ ก็เมื่อกี้เราอยู่ที่ร่องเมตร20เซนกันแล้วนะครับก็ร่องเมื่อกี้จะใช้เป็นขั้นตอนการกำจัดวัชพืชใส่ปุ๋ยพรวนดินใช้เป็นแรงงานคนนะครับเนื่องจากร่องแคบ รถหรือว่าเครื่องจักรไม่สามารถเข้าไปทำงานได้ทีนี้เราจะมาดูต่อไปจะเป็นร่องเมตร40เซนนะครับว่า พอร่องห่างขึ้นการรับแสงของเขาเนี่ยก็จะเห็นไหมครับต้นค่อนข้างสมบูรณ์ อันนี้คือรับแสง ได้เต็มที่นะครับเนี่ย ต้นก็จะสูงใหญ่สมบูรณ์มากๆนะครับ นี่มาดูผลผลิตว่า ร่องเมตร40เนี่ยนะครับ หัวมันของเขาจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่ครับประมาณนี้ นะครับก็อันนี้อายุมันอยู่ที่9 เดือนนะครับ ก็ร่องเมตร40ก็จะอ้วนกว่าร่องเมตร20หน่อยหนึ่งนะครับความสมบูรณ์ของหัวนะครับ อันนี้จะเป็นร่องเมตร60นะครับก็ นี่ครับนี่ ร่องเมตร60ก็ช่องไฟตัวนี้ก็จะกว้างหน่อย นะครับก็จะอยู่ที่160เซน นะครับแปลงนี้ก็จะเอารถ TRACTOR เข้าไป พรวนดินใส่ปุ๋ยกำจัดวัชพืชนะครับในร่องได้เลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูว่า ร่องเมตร60เนี่ยนะครับหัวมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่เรามาดูอันนี้เป็นร่องเมตร6นะครับ ลองสุ่มดู อันนี้ หัวก็มีรอบเหมือนกันนะครับ มีรอบต้นเลยแล้วก็ หัวค่อนข้างใหญ่นะครับเมตร6นี่ หัวใหญ่มากนะครับ นี่ครับ ค่อนข้างใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ นี่ครับมีรอบต้นเลย อันนี้ก็ ตั้งแต่เมตร6ขึ้นมาเนี่ย เมตร4ก็ใหญ่กว่าเมตร20หน่อยแต่พอมาเมตร6นี่คือแบบ ขยายใหญ่ขึ้น กว่าเดิมเยอะเลยนะครับ เหมือนได้รับแสงแดดได้รับ พวกปุ๋ยพวกอะไรเต็มที่นะครับ เมตร6ก็ประมาณนี้ โอเคครับก็อันนี้เป็นล็อกสุดท้ายแล้วนะครับเราอยู่ที่พี่ใหญ่สุดเลยนะครับเป็นร่องเมตร80สังเกตเห็นลำต้นไหมครับนี่ค่อนข้าง สมบูรณ์มากๆนะครับอันนี้ต้นเกือบ4 เมตรเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูผลผลิตกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเข้ามาดูด้านในเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราลองดูต้นนี้ ว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้เป็นร่องเมตร80นะครับ อันนี้เมตร80ถือว่า หัวค่อนข้างใหญ่มากครับสมบูรณ์มากๆเมื่อกี้เราเห็นร่องเมตร6แล้วว่าหัวใหญ่แล้ว มาดูร่องเมตร8อันนี้หัวค่อนข้างใหญ่แล้วก็ยาวด้วยนะครับสมบูรณ์มาก เดี๋ยวลองดูรอบๆ นี่ครับโอ้ฝั่งนี้ยิ่ง หัวใหญ่ อันนี้แบบคุยกันแบบเรียวๆสดๆเลยนะครับ นี่ครับ หัวใหญ่มากครับสมบูรณ์มาก นะครับก็ถ้าจาก ที่ข้อมูลเนาะตั้งแต่เมตร20เมตร4เมตร6เมตร8นะครับก็สังเกตเห็นยิ่งร่องกว้างนะครับแล้วก็ได้รับแสงเต็มที่เนี่ย เมตร8ก็จะค่อนข้างหัวใหญ่แล้วก็สมบูรณ์ นะครับ โอเคครับก็จากที่เราพาชมแปลงนะครับ แต่ละล็อกเนาะก็จะมีมันตั้งแต่ร่องเมตร20นะครับเมตร40เมตร60แล้วก็เมตร80ก็จะสังเกตเห็นยิ่งร่องยิ่งกว้างเนาะก็คือต้นเนี่ยจะสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ อวบใหญ่นะครับ โตสมบูรณ์มากเนื่องจากเขาได้รับแสงได้รับ อาหารได้เต็มที่นะครับ แล้วก็พอเรามาดูร่องเมตร40เมตร6แล้วก็เมตร8ยิ่งร่องกว้างก็ยิ่งหัวใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็อันนี้เป็น แนวทางนะครับให้กับทางท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะลองทำมันร่องกว้างแล้วก็ ทำเหมือนเน้นเรื่องของเครื่องจักรเข้ามาช่วยในการจัดการแต่ละขั้นตอนนะครับ ใช้ TRACTOR รุ่น B อุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆ เข้ามาช่วยนะครับ ก็ลองเข้ามาศึกษาเรียนรู้ดูนะครับ ก็ที่สยามยนต์ฟาร์มยินดีให้คำปรึกษานะครับ แล้วก็ยินดีเข้าไปช่วยนะครับหากต้องการให้ทางสยามยนต์เนี่ยเข้าไปช่วยดูแลให้คำปรึกษาเพิ่มเติมนะครับ ก็สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามาในช่องทางต่างๆของสยามยนต์ได้ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
กลุ่มบริษัทสยามยนต์ ผู้แทนจำหน่ายคูโบต้าลพบุรี สระบุรี ยินดีให้บริการครับ